ตอนนี้ขอให้บอก
มาเถอะ กี่รอบก็ไหวมา
จะกี่ไม้ก็บอก
มา
นะครับแบบนี้แบบนี้ไหม
เวลาโชว์ตัวไม่มีใครมาขอค่ะคือจับจับเลย
จับไปเลย
ใช่จับไม่พอขยี้ด้วยแหย่ด้วยอะไรเงี้ย
ผมทำแทนพวกคุณแล้วนะครับโอเคนะครับ
What the fuck?
คำเตือน คลิปวีดีโอนี้อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมกับเด็กและเยาวชน ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
ห้าสี่สาม
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอ่ะ
โอ้โหร้ายมาก
อุ้ย ตกใจหมดเนี่ยกู
ฝันเลยฝันมา
สวัสดีครับอยู่กับเรานะครับในรายการวัดแดกฟักครับผมอยู่กับผมประจำการเหมือนเดิมกับผมเฮงเฮงเชิญยิ้มนะครับผมและวันนี้นะครับ
เมย่า
เออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวแล้วมึงเป็นใครเนี่ย มึงมาแนะนำทำไมอ่ะ
ชอบเลยพาเพื่อนมา
อ๋อไม่แล้วมึงคนเดียวไม่พอมึงพาเพื่อนมาอีกเหรอเนี่ยพ่อเมย่า
ได้พูดดิ
โอ้กูกูเชื่อแหละโอ้โหหัวมึงขนาดเนี้ย
อืมสีเดียวกันเลยเนื้อคู่เนื้อคู่
เออมึงนี่อ่าโอเคอยู่ได้นะแต่ว่าอย่างที่บอกนะมือไม้ห้ามล้วงออกมาจะทำอะไรก็แล้วแต่พวกมึงกูไม่
ไม่ได้ โอเค โอเคได้
โอเคครับผมมาเป็นรายการอีกทีนะครับน้องเมย่า
<laughs>
จ้าจ้าจ้าโอ้โหสวัสดีโอ้โหเชื่อไหมว่ารายการพี่ในวัดแดกฟักมีแต่คนบอกว่าเมื่อไหร่จะถึงคิวเมย่าเมื่อไหร่คือเราขอคิวเขาไม่นานแล้วเพราะคิวน้องยากมากๆนะครับผมเพราะว่าอย่างที่บอกกลางวันเธอจะไม่ค่อยออกหากินเท่าไหร่
สวัสดีค่ะ
ครับผมเธอเป็นเธอเป็นสัตว์หากินกลางคืน
เป็นคน
อ๋อโอเคโอเคมาขอนี้ขอคุยแบบเจาะลึกนะวันนี้ขอล้วงลึกหน่อย
ล้วงอะไร
ล้วงความลับ
อ๋อความรักเหรอ
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้อง ถ้าล้วงเข้าไปอาจจะติดนาฬิกา
อ้าว หนูไม่ติดนะ
อ๋อไม่ติดโอเคโอเคไม่ติดอ่ะถามเลยตอนนี้ก็พูดอาจจะเรื่องทะลึ่งทะลึ่งอะไรพี่ต้องขออนุญาตก่อนนะคะได้โอเคสัดส่วนก่อนบอกไป
ค่ะ อันนี้สามเท่าไหร่ไม่รู้แต่รู้ว่าเจ็ดร้อยซีซี
อ๋ออันนี้อันนี้เจ็ดร้อยซีซีไปก่อนเออแล้วอะไรอีก
ใช่เอวเอยี่สิบสามค่ะ
อ่า
สะโพกสามสิบสองค่ะ
อืมโอ้โหเป็นคนที่ตัวเล็กมากเลยนะกินอะไรบ้างไหมลูกถามจริงชีวิตหนูเนี่ย
ค่ะ กินแต่ควยอะแต่ควยอะ
โอ้ กินแต่
อันนี้พูดคุยตั้งแต่หัว อีพีเลยเหรอ
เก๊กฮวยกินแต่น้ำ
อ๋อ
เก๊กฮว
เก๊กฮวยเออมึงนี่เออน้องอาจจะรีบพูดไป
ย ดูแลหนูเป็นคน ดูแลรักษาสุขภาพไงดูแล
อ๋อ
กินเก๊กฮวยค่ะ
เยอะนะครับผมโอ้ย อี พี กูคงดูดกันที่ผ่านไปผมอู้ตาตาสนุกสนานไปนะครับแต่ได้เลยรายการพี่ชิวๆเต็มที่นะครับ
พูดเองนะ
พูดเอง
พูดเองนะ
ซ้อมไปบ้างก็ดี ถามถึงเรื่องชีวิตส่วนตัวชีวิตนี้มีความรักมาแล้วไม่เอาความรักเลยมีผัวมาแล้ว <laughs> เอางี้ว่าเราต้องทางนี้แล้วประมาณ
ก็ประมาณสี่ห้าคนที่จริงๆจังๆ
สี่ห้าคนครั้งแรกที่เราเสียตัวเนี่ยตอนอายุเท่าไหร่ครับ
ค่ะ ช่วงปวชสอง
ปวชสองน่าจะอายุประมาณเท่าไหร่ประมาณสิบกว่ากับยี่สิบสิบแปดสิบเก้า
ประมาณนั้นค่ะ
ประมาณนั้นนะครับเสียตัวที่ไหนที่ไหนที่ไหน
ที่ไหนก็ที่บ้านผู้ชายสิ <laughs> ใช
คือแฟนคนแรกเลยบ้านนี่คือแฟนคนแรกถูกต้องไหมเล่าให้ฟังหน่อยว่ามันเป็นยังไงเขาพูดว่าอะไรถึงไปบ้านเขาเนี่ย
่ ก็ ก็ไม่ได้พูดว่าอะไรคือเราพร้อมพลีชีพอยู่แล้วไงแต่ว่า
เออ
มันมันคันอ่ะเห็นแล้วคันอ่ะเออ
กัน แล้วก็เลยจัดไปเขาแล้วยังไงพอขึ้นไปที่ห้องั
เราดูหน
เอาดูหนังก่อน
งดูหนังกันตาม step แหละเด็กๆอ่ะเนาะต้องดูหนัง
เออเออ ดูหนังก่อนพอดูหนังแล้วคราวนี้ก็เรียบร้อยจัดกันไปประสบการณ์เซ็กครั้งแรกถือว่ามันโอเคไหม
ใช่ ครั้งแรกก็คือมันก็ไม่ได้ feel อะไรหรอกคือมันก็เป็น
เออ
feel แค่แบบว่าเราอยากลองเนาะว่ามันเป็นยังไงอะไรเงี้ยคือเจ็บไม่เจ็บเจ็บเออครั้งแรก
อืมอืมอืม เออเนี่ยเนี่ยส่วนมากเนี่ยที่ที่บอกจะเล่าให้ฟังว่าส่วนมากครั้งแรกของทุกคนจะไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่เพราะเหมือนไม่เป็นอ่ะ
ใช่มันก็คือเรายังไม่รู้ feel ด้วยเนาะว่า
ตื่นเต้นด้วยเออ
feel แบบว่าทำยังไงถึงเราจะถึงจุดแบบเสร็จและอีกอย่างคือนึงมันต้องเจ็บอยู่แล้วเพราะว่าเรายังซิงอยู่ใช่
เออเออ ครั้งแรกเออตอนนี้ขอให้บอก
มาเถอะกี่รอบก็ไหวมา
จะกี่ไม้ก็บอก
มา
<laughs> นะครับผมแล้วเซ็กที่ผ่านมาทั้งหมดตั้งแต่มีแฟนมาคนไหนที่รู้สึกว่าเราโอเคที่สุด
ล่าสุดดีกว่า
คนล่าสุดเลยเอาว่าตอนนี้เราโสดอยู่ไหมหรือว่าเราคบกับแฟนอยู่
โสด
โสดแล้วใช่ไหม
ใช่
โสดนะครับโสดเออเออโสดมันมาก
มากมาก <laughs>
เอาเล่าประสบการณ์เซ็กต่ออีกนิดเมื่อกี้เนี่ยที่บอกไป
คือมันรู้จุดกันหมดแล้วไง
เออรู้จังหวะ
ใช่รู้จังหวะรู้จุดกันหมด
จากโคนของเรา มีคนเคยพูดบอกว่าส่วนมากผู้หญิงที่เซ็กซี่เนี่ยที่เขาแบบโชว์เยอะๆโป๊เยอะๆอย่างเงี้ยพอเวลาบนเตียงแล้วเนี่ยมัน
ไม่ได้เรื่อง
เออมันเจ๋งเหมือนอย่างที่ไลฟ์สดเปล่าวะกูอยากรู้จังเลย
เออ อันนี้เจอบ่อยคือ
ไหม
feel ไลฟ์สดกับ feel โดนเย็ดจริงๆไม่เหมือนกันนะเออ
นี่พูดเหมือนทฤษฎีจริงจังนะครับผมเออ
เอออันนี้พูดพูดพูดเรื่องจริงเลยคือแบบว่าผู้ชายแบบว่าโอ้จะจริงๆจะแบบจะเป็นอย่างนี้หรือเปล่าจะร้อง
มันยังไงอ่าอ่าอ่า เออมันจะแซ่บไหมวะ
จะร้องแบบนี้แบบแต่เรื่องจริงไม่มาร้องแบบโอ๊ยโอ๊ยอย่างนี้นะคือแบบแต่เรื่องจริงคือเราก็ต้องร้องตาม
เออ เออ
feel เนาะเราจะมาร้องงั้นผู้ชายคุยก็หดหมด
อืม คืออันนี้คือพยายามเรียกเหมือนเป็นการ entertain คนมากกว่าในการไลฟ์สด
ใช่แล้วก็เอ็ม ใช่บางทีก็ขอแบบภาษาญี่ปุ่น
เอออะไรเงี้ยเราก็ตามใจเข้าไป
บางทีก็เออขอภาษาฝรั่งมาคือถ้าเรื่องจริงแบบโอ๊ยโอ้ my god เป็นพี่พี่จะแข็งอยู่ไหม
เหมือนกัน กูก็โอ้ยมึงเป็นอะไรของมึง <laughs> มันก็ไม่ได้
เออใช่
มันก็ไม่ได้เพราะนั้นก็
มันต้องไปตาม feel ไป
ตาม feel ไปเพราะนั้นมันไม่เหมือนกันเอาว่าถามตัวเองว่าหนึ่งถึงสิบให้คะแนนเซ็กตัวเองเท่าไหร่เออ
<laughs> ไม่เอาอ่ะเดี๋ยวเขาหาว่าโปรโมท <laughs> ไม่กล้าให้ตัวเองสิบละเขิน
ประเมิน อย่างนี้เรียกอวดอย่าไม่
อ่าเขินไม่กล้าให้เลยอ่ะให้แปดแล้วกันแปดจุดห้าแปดจุดห้า
โอ้ แต่ปากมึงพูดสิบไปแล้วนะเมื่อกี้เนี่ยคราวนี้พอมาถามจนถึงตรงตอนนี้อยากรู้ว่าผู้ชายแปลกๆเพราะเจออย่างเงี้ยจะเจอผู้ชายหลายรูปแบบแน่นอนชีวิต
<laughs> ใช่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 
มีแปลกๆแบบไหนเล่าพี่ฟังหน่อยเออ
ส่วนมากก็จะเป็น feel แบบเป็น เอฟ ซี คลั่งแบบว่าคิดว่าเราเป็นแฟนเขาจริงๆคือหึงหวงคือเหมือนเป็นแฟนเราจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
เออเหรอ เออเหรอ
เอออันนี้ก็คือเป็นเรื่องแปลกๆแต่ก็ชินแล้วค่ะ
เออเขาชอบเราเนอะอย่างนั้นเขาชอบเรา
อืม ใช่เพราะว่าหนูก็ถือว่าคนดูทุกคนเป็นผัวหนูหมดแหละทุกวันเนี้ยอืม <laughs>
เออคิดอย่างนี้ก็สบายใจไปมีแบบโรคจิตไหมแบบโดนที่โรคจิตที่สุดเลยอะ
ส่วนมากก็จะเป็นแบบส่งของตัวเองมาให้ดูกันอะไรอย่างเงี้ย
รูปถ่ายรูปมาให้ดู
โทรมาทุกวันแต่คือหนูอะไม่ได้ใช้เบอร์หนูไว้อยู่แล้วไง
อ๋ออ่าอ่าอ่า
คือที่โทรมาจะบอกว่าเป็นเบอร์ผู้จัดการนะคะคุยได้เลยค่ะ <laughs>
อืมคนที่เสร็จ คนที่เสร็จก็คือผู้จัดการ
ไอ้ที่มันร้องอ่ะคือเสียงผู้จัดการหนูทั้งนั้นเลย
<laughs> อ่าที่ร้อง
คือแบบว่าบางทีโทรมาแบบว่าใกล้จะเสร็จแล้วร้องให้ฟังหน่อยสิแล้วผู้จัดการก็เลยร้องให้อ้าวอ๋ออ๋อ
ไม่ใช่เมย่า เออเออ โอ้ ก็เลยจัดให้ไป
ใกล้ยังคะใกล้ยังคะ
<laughs> เวลาโชว์ตัวล่ะมีไหมแบบขอล้วงอะไรเงี้ยมีไหมแม่เออแบบเนี้ยมีไหม
เวลาโชว์ตัวไม่มีใครมาขอค่ะคือจับจับเลย
จับไปเลย
ใช่จับไม่พอขยี้ด้วยแหย่ด้วยอะไรเงี้ยเออจับพอเข้าใจนะแต่ถ้าแหย่เนี่ยคือแบบไม่ได้จริงๆแบบว่าบางทีเราลืมล้างหีมาอย่างเงี้ยเออคือว่าจับอยู่ๆมาจ้วงเลยมันไม่ได้ไงวันหลังบอกก่อนจะได้ล้างรอ
<laughs> ไปให้ได้ เออ <laughs> เออ ขอความเข้าใจด้วยเออ เออนะครับเดี๋ยวจะมีกลิ่นติดไปที่นิ้วนะครับต้องขอประทานอภัยด้วย
เออ <laughs> จริงๆอะคือจับจับได้ แต่คือไม่ถึงกับว่าขยี้ขยำกันจนซะแบบว่าเออคือทุกวัน
เออ บอกมาด้วยนม
ไม่ใช่นมอันนี้ซิลิโคนใจเย็นๆ
<laughs> เออจะบีบก็เบาๆหน่อย
คือทุกวันนี้จับมาคือซิลิโคนจะแตกกันอยู่แล้วนะคะคือจับกันแบบเออให้รู้ว่าจับอะได้ให้จับจับได้
เออนะครับไว้ นิดนึงอืมจับได้อ้าวพูดแล้วนะ
<laughs> อ่ะจับเลยปะล่ะ
อย่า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 นะครับผมคราวนี้อยากรู้ว่าเซ็กที่ประทับใจที่สุด
<laughs> ถ้าเอาแบบประทับใจคือประทับใจตรงที่ชอบคนที่แบบรู้ feel รู้จุดคือแบบมองตาก็เลยเออว่าใช่แล้ว
อืม อืมแบบนี้
เออคือแบบเนี้ยคือเนี่ยได้ละ
และถ้าเซ็กที่แปลกที่สุดล่ะ
ก็ต้องเป็น บนรถ
ที่ไหนจอดสาธารณะป่ะหรือว่าไปแอบแอบไปจอดตรงไหนยังไง
สนามบินจริงๆก็ไม่ได้ตั้งตัวนะเออ
เขาทำเราหรือเราทำเขา
เขาสิพี่ หนูพูดยังไงเนี่ย
<laughs> ก็นึกว่าเราอยากลอง
มันก็เป็น feel แบบว่าก็ feel ก็ feel เลิ่กลั่กเหมือนกันนะคือแบบ
อืมก็อยากลองแต่มันก็คงตื่นเต้นนะนะมันได้ feel ตื่นเต้น
ได้ feel ตื่นเต้นไหมเหรอมันเป็น
อืม
feel แบบว่าเฮ้ยเอ้ยคนแม่งจะเดินมาปะวะ
อืม เออก็ได้แหละคือตื่นเต้นเลิกๆสุดท้ายก็โอเคนะ
อะไรอย่างเงี้ย เออ โอเคโอเค
นี่คือทั้งหมดพอสังเขปนะครับสำหรับน้องนะแล้วก็เดี๋ยวเราไปเล่นเกมก่อนใช่ไหม
ใช่ครับ
เล่นเกมโอเคเดี๋ยวไปเล่นเกมกันครับเอาละครับกับช่วงวัดแดกวัดดวงนะครับวันนี้เราต้องช่วยกันประสานงานกันครับ featuring พูดง่ายๆครับผมกับน้องเมญ่านะครับในการที่
อืม featuring อย่างงี้ปะอ๋อ
โอ้โหเอาอีกแล้วมึงเอาอีกแล้วยั่วยวนอีกแล้วบนรถมึงชอบจังเลย
เอาก็บอกว่า featuring ไงอ๋อ
หมายถึงช่วยกันนี่เล่นเกม
หนูช่วยตัวเองได้นะ
เล็บอย่างนี้ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เป็นปัญหา
อ๋อผมไม่อยากเล่นเกมแล้วเอาทิ้งดีกว่า
<laughs>
โอเคเดี๋ยวเราเล่นเกมกันนะครับเกมง่ายๆวันนี้เกมเขาก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคุณเข้าไปเลือกเข้าไปเล่นได้เล่นง่ายๆมากเลยนะครับคุณก็ไปเลือกดูผมว่าเกมพวกนี้พวกคนน่าจะรู้อยู่แล้วไม่ว่าจะเสือมังกรหรือว่าปันแปะหัวก้อยวันนี้เราเล่นหัวก้อยนะครับง่ายๆจะได้เล่นง่ายๆสองในสามต้องชนะนะคะถ้าชนะก็เดี๋ยวไปกินร้านพรีเมียมสุดหรูได้เลย
โอเค
นะครับแต่ถ้าแพ้หนูก็จะไปร้านกินอ่าพวกร้านมินิมอลทั่วไปข้างทางแต่ว่าอย่างที่บอกไปทั้งสองร้านนี้อร่อยทั้งสองแบบมาวันนี้หัวก้อยของเราเริ่มเล่นกันเลยนะคะนี่นะเดี๋ยวมาหัวหรือก้อยแดงหรือน้ำเงินเออ
ชอบหัวค่ะเอาหัว
ชอบหัวนะอ่าโอเคไปสั่งสีแดงน้ำเงินดีกว่าไปได้ง่ายเดี๋ยวเอาไปนะครับหัวนะหัวไหม
หัว
หัวหัวหัว
หัว
ไปแล้ว
เมเมย่าตกใจมาก <laughs> ตกใจมากเลยไปต่อเนื่องอย่ารอช้ากำลังต่อเนื่องครับคราวนี้เปลี่ยนไหมเอาแดงหรือน้ำเงินอย่างนี้ง่ายๆ
แดงค่ะ
อ่ะแดงนะไปแดงนะไปแดงนะ
ค่ะเพราะว่าของหนูแดง
เออชมพูพี่ดูแล้ว
<laughs> ดูแล้วด้วย
เออแต่ไป
ไปไป
ไป
ชมพู
ชมพูเจ้าไอ้แดง
ชมพู
แดง
แดงแดงแดง
มึงนี่
แดง
แดงออกน้ำเงิน
โอเคตัดสินตัดสิน
สุดท้ายตัดสินนะตัดสินแล้วตัดสินแล้วจะซ้ำที่แดงหรือจะไปน้ำเงิน
ซ้ำเนี่ยหนูชอบโดนซ้ำ
ชอบเป็นคนซ้ำนะ พูดกูยังไงก็ไม่เกม
ประโยค
ไปครับ
ไป
แดงอีกทีนึงนะขอให้แดงนะ
แดง
แดงไหม
แดงแดง
แดงไหม น้ำเงินครับผม ว้ายก่อยเลยว้าแล้วแต่งตัวมาซะแซ่บเลย ไม่เป็นไรไม่เป็นไรร้านไหนบวกน้อยแต่ก็ถือว่าบวกเอาอย่างนี้ดีกว่านะครับเดี๋ยวพาวันนี้เราอยู่แถวโชคชัยสี่นะครับเดี๋ยวพาไปกินร้านร้านหนึ่งเขาบอกว่าเป็นร้านคนที่คิดว่าร้านกูเนี่ยเยอะมากนะครับเพราะว่าชื่อเฮงเหมือนกันชื่อร้านเฮงหอยทอดชาวเลไม่ใช่ร้านผมนะเจ้าของร้านเขาสวยมากเดี๋ยวไปพาเจอแม่ค้าด้วยแม่ค้าสวยมากๆครับร้านนี้เดี๋ยวพาไปกินกันแต่ก่อนที่จะไปกินอาหารกันเดี๋ยวจะให้ดูช่วงทำไงให้เป้าตุงใครอยากดูเดี๋ยวตามไปไลน์แอดแต่ก่อนจะไปคอนเซปต์รายการเราถ้าเปรียบตัวเองเป็นเมนูอาหารหนึ่งเมนูหนูคิดว่าหนูเป็นเมนูอะไรและเพราะอะไรคะ
หนูก็ต้องเป็นยำสิคะ
ยำอะไรดียำอะไรดี
รวมมิตรเลยไหมคะ
มีหลายอย่างให้เลือกกินเนื้อลมมิตร
อันนี้ชอบแบบว่าหม้อรวม
อ๋อนะครับอยู่ในอ่างจากุชี่นะครับผมแล้วทำไมถึงเป็นอ่ายำรวมมิตรเออ
<laughs> ก็เป็นคนแซ่บอะเนาะเราก็ต้องเป็นยำอืม
อืมก็คือแซ่บเป็นทุกเรื่อง นะครับผมนี่คือเขาเรียกว่าอะไรเหตุผลง่ายๆมากเลยก็กูแซ่บอะ
อ้าว
<laughs> ก็เลยเป็นยำนะครับโอเคน้องเป็นยำนะเดี๋ยวเราไปกินอาหารกันแล้วก็ไปดูช่วงทำไงให้เป้าตุงครับตอนนี้อยู่กับน้องเมญ่านะครับและช่วงทำไงให้เป้าตุงใครอยากดูช่วงทำไงให้เป้าตุงต้องทำไงคะคุณน้องเมญ่าจ๋า
ทำแบบนี้ค่ะ
อือหืออือหือ
อ๋อ
อือเอาแล้ว
อ๋อ
นี่ซาวเด็ดของเธอไหลลงมาข้างล่างลูกไหลลงมาข้างล่างลูกโอ้ย
อ๋อ อ๋อ
โอ้ย เอาแล้วเอาเรื่องโอ้ นี่นะครับดูครับดูหุ่นดูหุ่นเธอก่อนดูหุ่นเธอก่อน มือไม้กูจับกล้องไม่ได้นะสั่นไปหมดเลย <laughs> โอเค อยากดูเด็ดๆแบบนี้นะครับต้องตามในไลน์แอดเราให้ดีนะจ๊ะใครที่ชอบไลน์แอดจิ้มตรงนี้เลยไปเรื่อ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 ยลูก
ลุงข้างๆมองอยู่ ลุงหยอดแอดแล้วแอดแล้วลุงบนข้างๆ
ลุงเต็มไลน์แอดแล้วอืม ลุงเต็มเข้าไลน์แอดแล้วไปนมอีกแล้วจะไปไหนได้นอกจากนมอืมเฮ้ยเอามือพี่ว่างลูกอ่ะทำอะไรทำลูก อะไรครับเนี่ย เป็นไงผมทำแทนพวกคุณแล้วนะครับโอเคนะครับ เอาละครับตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในร้านของเฮงหอยทอดใช่ไหมฮะก็เป็นร้านที่เกี่ยวกับหอยทอดโดยตรงเขาชื่อร้านอยู่แล้วก็ใครที่ไปกินหอยก็จะมีกุ้งมีซีฟู้ดปลาหมึกหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เราก็เลือกเอาปลาเปอร์มีหมดไก่นะครับใครก็เป็นทางเลือกกันได้นะจ๊ะนี่เราไม่อยากกินได้ทั้งหมดใช่ไหมคะ
ค่ะกินได้หมดค่ะแต่หนูว่าถ้ากินหอยหนูจะแซ่บกว่านะคะ
เออ <laughs> เป็นน้องไม่ยากก็ขายอยู่เหมือนกันนะครับผม
ไม่ได้ขายค่ะให้ฟรี
ใครต้องการเราฟรีก็มาเลือกทานได้นะครับหลากหลายเมนูด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็น ซีฟู้ดชีสเยิ้มผัดไทยต้มยำกุ้งแล้วก็รวมไปถึงเป็นหอยทอดของเขาจะมีแบบใหม่ด้วยนะครับเป็นหอยทอดผสมนะครับก็คือมีทั้งหอยแมงภู่แล้วก็หอยนางรมอยู่ในจานเดียวกันนะครับแล้วก็ใครจะชอบอย่างอื่นถ้าใครไม่ชอบสายทะเลสายหอยก็ไปกินไก่ไปกินกุ้งไปกินปลาได้นะครับร้านนี้มีทางเลือกให้เยอะแยะมากมายและที่สำคัญใครที่ชอบกินข้าวที่นี่มีข้าวขาหมูครับเป็นสูตรต้มถั่วพี่ถามถึงเรื่องนี้หน่อยถ้าเมญ่าสเปคผู้ชายที่เราชอบ
จริงๆจริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้ซีเรียสมากนะคะเรื่องหน้าตาเรื่องรูปร่างอะไรอย่างเงี้ยจริงๆคือชอบชอบนิสัยมากกว่า
อืม เออเออ งั้นต้องถามว่าไม่ชอบแบบไหนดีกว่าไม่ชอบผู้ชายแบบไหนเอออย่างนี้น่าจะง่ายกว่า
ไม่ชอบผู้ชายแบบไหน
เอออย่างนี้น่า
ไม่ชอบผู้ชายนิสัยผู้หญิง
อ๋อมันแบบหยุมหยิมจุกจิก่
อืม ใช
เราก็ต้องเข้าใจในงานเราด้วยใช่ไหมถูกต้องไหม
ใช่ อันนี้คือมันอย่างแรกเลยคือต้องต้องรับให้ได้ด้วย
อืมงานของน้องแบบว่าโอ้โหมันหนักหน่วงนะครับผมต้องเข้าใจน้องด้วยนะครับแต่แต่ที่บอกอันนี้คือสเปคง่ายคือไม่ซีเรียสเลยเรื่องสูงเตี้ยอ้วนผอม
ไม่ค่ะ สูงเตี้ยเหี้ยดำไม่ไม่ไม่ซีเรียสเลย
เราเราก็ได้หมดได้หมดอ่ะเดี๋ยวคุยกันเยอะแล้วครับเดี๋ยวขออนุญาตกินให้จริงจังหน่อยน้องจะกินก็ผมก็เรียกน้องจะกินผมก็เรียกเดี๋ยวขอชิมอาหารกันนะครับเดี๋ยวก็มาคุยกันต่อจ้ะ
<laughs> ขออนุญาตกินหีนะคะหอย
หอย โอ้โหเมื่อกี้กินกันไปเต็มที่แล้วนะครับอย่างที่บอกไปนะกินเยอะก็ไม่ได้นะครับเดี๋ยวอ้วนนะครับผมเพราะว่าผมต้องดูแลหุ่นนิดนึง
ไม่ทันแล้ว
อ๋อ ขอบคุณมาก
ไม่ทันแล้ว
ขอบคุณที่พูดแทนทุกคนนะครับที่เขาดูอยู่นะครับแล้วก็อย่างที่บอกไปก็มาทานได้นะครับร้านหอยทอดนะครับร้านหอยทอดเฮงหอยทอดนะชื่อเดียวกับผมเลยเฮงหอยทอดนะครับแต่ไม่ใช่ของผมนะเฮงหอยทอดชาวเลมาให้ได้ร้านนี้สุดยอดจริงๆครับอร่อยด้วยนะครับแล้วก็แม่ค้าสวยด้วยนะครับผมมาดูแม่ค้าได้นะแม่ค้าสวยมากๆครับมาต่อกับเรื่องของของเราแหมใช้คำพูดมาเรื่องของเรา <laughs> เรื่องของเราช่วงนี้อย่างที่บอกเมญ่าทำอะไรอยู่อยู่บ้างที่เราเห็นหลักๆก็คือไอโชว์ตัวแหละตอนงานเที่ยงคืนอ่ะแล้วมีอะไรอีกไหมเพิ่มเติม
<laughs> อืม ใช่ อ๋อก็จะมีโชว์ตัวแล้วก็จะมีไลฟ์สด
อะไรสดเนี่ยประจำอยู่แล้วและหลักๆที่ควรจะไปดูก็คือดูในของเมญ่าได้เลยใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะดูที่หน้าเฟซได้เลย
เราจะเอาของคนอื่นอะแชร์เข้ามาไม่ใช่
ใช่
เพราะไม่ให้ปิว
<laughs> ไม่ หนูปิวไปหลายอันแล้วปิวชีวิตนี้นั่งร้องไห้ไปหลายรอบแล้ว
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นก็ตามน้องให้ดีนะแล้วก็เรื่องงานโชว์ตัวแล้วอะไรมีมีอะไรประมาณนี้
ก็ประมาณเนี้ยค่ะมีเท่านี้ค่ะ
ครับก็ตามให้ดีนะครับก็จะไปอย่าลืมนะครับฝากอ่านิดนึงนะครับของเรื่องการที่ให้เกียรติของอ่าไม่ว่าสาวๆเซ็กซี่ทุกคนเขาเซ็กซี่นะแต่เวลาหมายถึงชีวิตปกติชีวิตทำงานปกติเราเซ็กซี่ไหมเอาคนอยากรู้ว่าชีวิตปกติ
ก็ เซ็กชีวิตปกติไหมก็คือถ้าไม่ได้ไปไหนก็ใส่ชุดนอนแขนยาวขายาวอยู่ห้องค่ะไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยปกติอันนั้นคือปกติ
อืม ปกติ คนจะไปคิดว่าโอ้ยในไลฟ์สดเขาแต่งอย่างนั้นเขาต้องใส่อย่างนี้มาเดินข้างนอกแน่เลย
มันมันก็แล้วแต่วาระบางโอกาสเนาะถ้าใช
ทำงานอะไรเงี้ยไปเที่ยว
่คือเราก็ไม่ได้แบบว่าต้องเซ็กซี่ตลอดเวลาแล้วแต่กาลเทศะด้วยคือจะให้ใส่แบบบิกินี่เข้าวัดมันก็ไม่ใช่นะคะ
ตลอดเวลา อืมนะครับ เพราะฉะนั้นต้องขอเว้นเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราเขาด่าแน่นะครับดราม่าเกิดแน่นะครับผมเพราะฉะนั้นก็ดูให้ดีจะทำอะไรขออนุญาตเอาให้เกียรติด้วยนะครับผมอ่ะฝากอีกงานอีกรอบหนึ่งให้ฝากงานอีกรอบเที่ยวหนึ่ง
<laughs> ใช่ ก็หลักๆก็จะมีงานโชว์ตัวนะคะคือถ้าใครอยากรู้ว่ามีที่ไหนยังไงเมื่อไหร่วันไหนบ้างนะคะก็แนะนำให้ไปดูที่หน้า
ครับ
Facebook ได้เลยนะคะของหนูนะคะแล้วก็งานไลฟ์สดนะคะถ้าใครชอบดูแบบว่าเซ็กซี่เซ็กซี่แบบว่าก่อนนอนแล้วขยี้หัวใจนะคะก็หน้าเฟซได้เหมือนกันเลยมีทุกวัน
อืม อืม เซ็กซี่เออ <laughs> ครับผม จะ ตามน้องได้เลยน้องจะอัปเดตอยู่ในนั้นตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับขอบคุณร้านครับเฮงหอยทอดชาวเลนะครับใครอยากมาทานมาทานได้นะครับอยู่เส้นตรงโชคชัยสี่นะครับมาหาทานได้เลยพิมพ์ จี พี เอส เจอแน่นอนร้านสะดวกสบายฟรีแอร์นะครับแล้วก็หาที่จอดรถตรงข้ามเอานะครับผมก็จอดได้เต็มที่เลยนะครับฝากรายการวัดแดกฟักของเราไว้ด้วยนะครับอย่าลืมนะทำไงให้เป้าตุงนะครับอยากดูน้องเมญ่าโชว์เซ็กซี่น่ารักน่ารักต้องตามไปในไลน์แอดของเรานะครับแล้วคุณจะรู้ว่าทำไงให้เป้าตุงครั้งนี้ perfect และสุดๆจริงๆครับระดับเขาเรียกว่าเซ็กซี่ไอดอลที่สุดในประเทศไทยตอนนี้มาทำทำไงให้เป้าตรงให้เรานะครับต้องตามไลน์แอดให้ดีนะครับสำหรับวันนี้รายการวัดแดกฟักต้องไปก่อนนะครับฝากติดตามรายการของเราไว้ด้วยนะฝากน้องเมญ่าด้วยนะครับสำหรับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ตอนนี้นะครับเราอยู่กับเจ้าของร้านแล้วนะครับคุณเค้กครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อันนี้ไม่ใช่เทปสองนะครับอันนี้ไม่ใช่พริตตี้นะ นี่คือเจ้าของร้านที่เราถ่ายนะครับผมแต่ว่าก็คือสวยอย่างนางฟ้าเลยนะครับผมสวยมากๆเลยคุณเค้กคือ
ค่ะ ค่ะ
ก่อนหน้านี้คุณเค้กเคยเคยเปิดอะไรมาก่อนไหมหรือว่าตรงนี้หอยทอดเลย
จริงๆร้านเราไม่ได้มีสาขาเดียวเรามีสาขาแรกอยู่ที่เจริญนครค่ะแล้วก็อันนี้สาขาสองที่โชคชัยสี่
ครับ อ่า จ้า
ใช่ค่ะแล้วก็เรามีสาขาสามที่อ่อนนุชนะคะ
อืม
เพราะฉะนั้นลูกค้าที่อยากมาทานเฮงหอยทอดชาวเลนะคะสามารถมาได้ทั้งสามสาขา
อ่า
เจริญนครสิบเจ็ดอ่อนนุชและโชคชัยสี่ค่ะ
จ้า
ส่วนลูกค้าที่ไม่สะดวกเดินทางมาสามารถสั่ง
อืม
Delivery ได้นะคะทุกสาขาเลยไม่ว่าจะเป็น Grab Food Line Man Food Panda Robinhood นะคะแล้วก็ที่สำคัญร้านเราไม่ได้มีแค่หอยทอดอย่างที่พี่ๆกินกันจะมีขาหมูด้วย
อ่า เออ อืมอืม อ่าใช่ใช่ อ่าขาหมูด้วยกินได้นี่
ก็อยากกินใช่อยากกินขาหมูกระทะทองก็สามารถมาได้ทั้งสามสาขาเช่นกันค่ะ
ครับก็ติดตามให้ดีนะครับฝากร้านของน้องเขาด้วยนะครับอร่อยมากๆนะครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ฝากร้านด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ
What the fuck?